สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูแท็กติกการขายอีกแบบหนึ่งนะ เรียกได้ว่าเล่นกับใจลูกค้านะ เป็นศาสตร์จะว่าศาสตร์มืดก็ไม่เชิงนะ มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหทำอะไรผิดกฎหมายอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่คิดว่าหลายคนน่ะคุ้นเคยนะกับแท็กติกนี้ นั่นก็คือแท็กติกที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่า ผมเรียกว่าโดน look down นะครับ look look down หรือว่าแบบ underestimate นะ underestimate tactic แปลว่าการโดนประเมินค่าให้ต่ำกว่าความเป็นจริงนั่นเองนะครับ มูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริงในในฐานะที่ลูกค้านั้นโดนมองจากเซลล์ เอาภาษาชาวบ้านดีกว่า ก็คือโดนดูถูกนั่นแหละ ดูถูกลูกค้าปั่นกับใจลูกค้าทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ถ้าภาษาอังกฤษเรียก outburst นะครับ คือระเบิดเลยแบบโดนแบบกระตุกกระตุกให้ต้องซื้อโดนดูถูก มึงดูถูกกูเหรอไอ้เซลล์เงี้ย กูจัดให้มึงเลยสัตว์เงี้ย โกรธอย่างเงี้ย เล่นกับใจนะครับ เสี่ยงเหมือนกันนะแท็กติกนี้ แต่ work นะครับ หลักๆคือถ้าจับถูกคนเนี่ย บอกเลยว่าคนคนนั้นจะซื้อด้วยความโกรธนะเคยได้ยินไหมก็ลองฟังเรื่องเล่าก่อนนะ ผมถามนะในชีวิตคุณเนี่ย คุณเคยรู้สึกแบบ ไอ้เซลล์คนเนี้ยมันดูเหมือนไม่ค่อยบริการคุณนะ ดูเอาตรงมันอารมณ์ไม่ใช่ไม่บริการแต่มันเหมือนแบบมันคิดว่าคุณไม่ได้มีตังค์ซื้ออะเลยให้บริการคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กับเทียบกับลูกค้าอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย สมมติแท็กติกเนี้ยมันจะเหมาะมากถ้าโดนเปรียบเทียบ อย่างลูกค้าอีกคนแม่งรวยจัดๆเลยนู่นนี่นั่นมึง take care เขาแบบ วี ไอ พี อ่ะ อารมณ์มันเหมือนแบบ คุณไม่ได้ขับรถยุโรปมาห้างอย่างเงี้ย คุณถูกไล่ขึ้นไปจอดข้างบนเนี่ย คุณโกรธถูกไหมแต่ถ้าโอ้โหไอ้พวกขับรถหรูเนี่ย ยามโบกโอ้แบบเปิดกรวยมีที่พิเศษอย่างเงี้ย ยิ้มแย้มอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกโกรธแบบเอาไว้เฮียเดี๋ยวกูแบบซื้อมั่งกูซื้อรถเบนซ์แม่งเลย อ่า มันเข้าใจ feel ประมาณนี้ไหมนะ อันนี้คือเล่นกับใจของลูกค้านะ ให้ case study อีกอันหนึ่งก็คือที่ผมเจอเยอะมากนะครับ ก็คือร้านแบรนด์เนมเนี่ยแหละ คือร้านแบรนด์เนมเนี่ย ด้วยความว่าแบบ คือมันแพงอ่ะ เออ แล้วด้วยความว่าตัวเซลล์อ่ะ ควรจะต้องใช้แท็กติกนี้ก็คือแบบเขาก็จะดูออกอะนะ คือการอบรมวิธีการใช้แท็กติกเนี่ย คือประเมินจากอะไรก็เปลือกเนี่ยง่ายสุดละไปทำไงอะมัน อ่าบางคนเถียงผมบอกว่าเฮ้ย เราต้องดูกันที่ภายในสิอ่าหัวผ้าคีริ้วห่อทองอะไรเงี้ยเอ้ยเขาอาจจะรวยแบบเป็นอาแปะที่โคตรรวยก็ได้อ้าวแล้วตอนแรกคนเราดูอ่ะมันก็ดูภายนอกอ่ะ มันจะไปรู้ได้ไงวะเพราะแบบกูจะไปดูภายในมึงเมื่อไหร่อ่ะดูตรงไหนอ่ะภายในมึงอ่ะถูกไหมคือมันมันดูไม่ได้ก็เลยต้องประเมินจากไอ้เปลือกตรงนี้แหละ ประเมินเสร็จก็ยังไงต่ออ่ะก็ต้องให้บริการกับคนที่แบบ เอาเป็นว่าดูเต็มอ่ะ คือคุณไม่ต้องมานั่งแบบ คิดไปเองหรอกว่าเซลล์พวกนี้เฮ้ยแม่งดูถูก คือวันวันหนึ่งคุณต้องเข้าใจว่าเซลล์อ่ะ เจอลูกค้าเยอะมากนะครับทำไมเขาจะดูไม่เป็นเนี่ยยิ่งเซลล์ที่แบบมีประสบการณ์เนี่ย เขาดูออกเลยว่าคนนี้มีตังค์ไม่มีตังค์นึกออกไหมเออไอตรงเนี้ยโคตรสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเรื่องตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเฮ้ยมองว่าแบบมันเป็นวิธี แท็กติกอย่างหนึ่งนะ ก็เริ่มจาก ตัวเซลล์เนี่ยพอให้บริการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอ่า เราจะสัมผัสได้ว่าเฮ้ย คือเหมือนไม่ค่อยมันจะเริ่มมีความไม่สบายใจหรือหงุดหงิดละ ทีเนี้ยมันก็ต้องดูอีกว่าไอตัวสินค้าเราอ่ะมันมีร้านอื่นเลยไหมที่เหมือนกันเปียบนะไอแท็กติกนี้มันจะ work ไม่ work อ่ะอยู่ที่ว่าร้านคู่แข่งแม่งอยู่เปล่าอะไรเงี้ยเออทีเนี้ยแล้วยังไงต่อครับสมมุติว่ามันไม่ได้มีร้านจะเทียบอะไรมากเนี่ยก็ เนี่ยแหละจะปั่นกับเรื่อง underestimate tactic ได้นะครับก็เริ่มจากการอ่ะอย่างขายรถก็ใช้ได้นะหรือว่าขายพวกเสื้อผ้าเครื่องสำอางเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับก็เริ่มจากการแบบเราลองให้บริการไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าพูดอันนี้ก็แรงไปนะแต่ถามว่ามันจริงนะครับอย่างละครคุณธรรมเนี่ย อาจจะไม่ได้พูดตรงๆแบบในละครว่าแบบเอ้ยอย่างอย่างคุณจะมีปัญญาซื้อเหรออันนี้อาจจะโดนรองเท้าฟาดปากได้ นะแต่อาจจะประมาณว่าแบบคุณลูกค้าคะ ตัวเนี้ย มีโปรแกรมผ่อนนะคะ เออนึกออกไหมจับถูกเส้นคืออะไร คืออย่างบางคนคือคนไทยส่วนใหญ่แล้วกันนะอันนี้ผมผมไม่ได้เหมารวมแต่แบบวิจัยมันบอกจริงๆนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเน้นที่หน้าก่อน เก็ตไหม ที่หน้าก็หมายความว่าเสียหน้าไม่ได้อะเสียหน้าไม่ได้สมมติผมเนี่ยมีเงินสดอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมอาจจะแต่งตัวห่วยไปซื้อ iPhone นึกสภาพออกไหม เซลล์ก็ไม่ได้อะไรอะดูจากหัวถึงตีนก็แบบเฮ้ยดูมึงสงสัยแบบ น่าจะมนุษย์เงินเดือนแบบงั้นๆเออไม่ได้แบบมีเงินเยอะอะ ใช่ไหม ทีนี้ผมจับจับดูดูอ่ะพอถามรุ่นถามราคาเนี่ยเซลล์มันก็บอกขอไปทีมันพูดขึ้นมาคำนึงว่าพี่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนสามสิบหกเดือน พี่จะผ่อนแบบไหนคะอ่ามันเหมือนดูถูกกูละอ้าวมึงไม่รู้เหรออีนี่กูมีเงินสดเว้ย อ่าผมทำไงมัน trigger แบบเฮ้ย โอนสดครับเออนะเราก็จะแบบเฮ้ยเริ่มแบบ แม่งผงผางเลยนะครับพูดแบบเริ่มจะมี เรื่องของความก้าวร้าวขึ้นมาแล้วเนี่ยพอมันมีเรื่องอารมณ์ที่เป็นอารมณ์โกรธปั่นลูกค้าเขาเรียกอะปั่นเนี่ยนะภาษาปั่นให้รู้สึกว่าโดนดูถูกนิดๆนะไม่ได้ว่าตรงๆคืออ้อมๆอ่ะเออโดนดูถูกโดนอะไรอย่างเงี้ยพอโดนปั่นตรงเนี้ย เครื่องติดเมื่อไหร่อะครับลูกค้าเนี่ยเขาเรียกติดเบ็ดเลยนะครับเขาก็จะแบบ แบบซื้อด้วยความโกรธนะครับ เผลอๆแบบซื้อเพื่ออะไรครับ เหมือนเพื่อตอกหน้าเซลล์คนนั้นอ่ะ อันนี้ลูกค้าแม่งไม่รู้ตัวนะ ว่าจริงๆแล้วโดนแบบเซลล์ปั่น พอซื้อตอกหน้าก็เป็นไงอ่ะ แบบนึกออกปะ ก็ตอกหน้าเสร็จอ่ะ ก็ลูกค้าก็แม่งซื้อไปแล้วอ่ะ อาจจะด่าเซลล์เว้ยนู่นนี่นั่นโน่น แต่แล้วไงอ่ะ ก็ ก็ ก็ซื้อแล้วอ่ะ แล้วก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คงไม่ได้เจออีก แต่แท็กติกเนี้ยจะไปใช้กับไอ้ B2B ที่เน้นความสัมพันธ์ไม่ได้นะ อันนี้บอกก่อน แต่ถ้าการขายในแนว B2C ที่แบบ เฮ้ย เดี๋ยวร้อยวันพันปีก็คงแบบกว่าจะได้เจอกันอ่ะ อย่างไอ้ช่วงพวกแบบขายรถอย่างเงี้ย หรือของที่มันไม่ได้แบบซื้อกันบ่อยๆ ซื้อกันถี่ๆ ซื้อแม่งทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย อ่า เช่นมือถือนี่ก็ใช่ใช่ไหม ซื้อมือถือนี่ก็คือแบบใช้ทีมันก็คงอีกนานนะครับ ซื้อรถซื้อบ้านอย่างเงี้ย เออ ปั่นได้นะพวกนี้ แบรนด์เนมอย่างเงี้ย แบรนด์เนมนี่เอาจริงๆผมก็ คือ คือเซลล์อ่ะ มันจะมีสองแบบ คือเซลล์ที่ไม่ประจำ สมมุติไปอีก shop นึงอ่ะ ก็จำไม่ได้ละ แต่ถ้าร้านประจำเนี่ยเราจะรู้ เออ คนนี้แบบ เออ ก็จะรู้นิสัยเรานะครับ ก็ เอาไปใช้ยังไงได้บ้างอ่ะ สมมุติเราจะใช้นะ สมมุติเราขายสินค้าที่เป็นแนวแนวแบบ ของที่มันมีมูลค่านะ ประมาณนึงเลยอย่างเงี้ย แล้วก็มีการที่ต้องดูเปลือกดูอะไรอย่างเงี้ย ของลูกค้าได้อะนะ พวกอะไรเครื่องประดับจิวเวลรี่เฟอร์นิเจอร์ เออ พวกนี้เข้าขายหมดบ้าน หรือว่ารถ อ่ะ หรือพวก โทรศัพท์อย่างเงี้ยครับ อะไรที่มันเป็นมูลค่าประมาณนึงอ่ะ ใช้ได้ ก็ ดูจากเปลือกก่อนนะครับ เซลล์อ่ะ แล้วถ้าเราอยากจะดันแท็กติกเนี่ยคลินิกเซลล์ความงามก็ได้นะ เราต้องพูดเรื่องจ่ายตังค์นั่นเองครับนะฮะนี่วกมาที่ตรงนี้ คือจริงๆคอนเทนต์เนี้ยแก่นแท้มันมีแค่ว่า วกมาเรื่องจ่ายตังค์ จะจ่ายแบบนี้พี่ไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยอ้อมๆใช่ไหมแต่ผมไม่ได้บอกเฮ้ยมึงมีปัญญาจ่ายว่าอันนี้ตรงไหมนะครับต้องประมาณว่า พี่มันมีผ่อนนะมันมีนู่นนี่นั่นนะมีมัดจำอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนรู้สึกโดน trigger นะครับทำให้รู้สึกว่าแบบโดนดูถูกนิดๆแล้วตรงเนี้ยถ้าปั่นได้เนี่ยลูกค้าจะซื้อด้วยอารมณ์โมโหไอ้อันเนี้ย บอกเลยว่ามันเหมือนลูกค้าเขาเลยโดนป้ายยาเนี่ยไม่ต่างกันหรอกใครที่ซื้อด้วยอารมณ์นะ คือปั่นง่ายมากจุดติดง่ายมากยิ่งโกรธนะยิ่งจ่ายแพงนะครับยิ่งจ่ายเยอะผมบอกเลยผมเจอผมได้ยินเรื่อง อะไรอ่ะอาแปะอันนี้อันนี้ก็บ้านผมเนี่ยแหละญาติผมเนี่ยแบบประมาณว่าโดนดูถูกไปซื้อเครื่องเสียงแถววรจักรเลยอ่ะเหมือนแบบไอ้เท่าแก่ร้านมันปากไม่ดีอ่ะพูดก็ประมาณเนี้ยส่วนใหญ่ story จะแบบ เฮ้ยอันนี้มันแพงนะอ่าเหมือนในละครคุณธรรมอ่ะเฮ้ยจะไหวเหรอไอ้ตัวนี้มันแพงมากนะ โกรธสิครับกูซื้อแม่งเลยแบบตอกหน้ามึง หรือบางทีเนี่ยอันนี้ที่ตลกกว่าคืออะไรรู้ปะ คือแกเดินไปซื้อร้านตรงข้ามเลยเหมือนมาชดอะเพราะวันนั้นแกใส่แค่รองเท้าแตะกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ย ไอ้ร้านตรงข้ามเนี่ยแม่งก็คือร้านญาติพี่น้องของร้านที่แกไปโดนดูถูกเนี่ยคือเข้าใจว่าคือก็แกก็ไม่รู้อะแค่นั้นเลยครับก็คือแบบ เนี่ยแหละที่ผมจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของแบบ การโดนปั่นด้วยอารมณ์ด้วยจิตใจนั่นเองนะครับนะอันเนี้ยก็อยากจะฝากว่าเฮ้ยมันก็เป็นแท็กติกที่ เทาๆประมาณนึงอะนะคือขายอย่างจริงใจอะมันดีอยู่แล้วแหละการบริการแบบทุกระดับประทับใจอะครับแต่ว่าบางทีอะมันก็มีบ้างที่เราอาจจะต้องเล่นกับอารมณ์ลูกค้าแบบเนี้ยทำให้เขารู้สึกว่าแบบโดนโดนกดดันนะโดนกดให้ต่ำไว้เพื่อให้คือ เล่นกับใจแบบยิ่งสไตล์คนไทยอ่ะสไตล์คนคนจริงๆดูไม่ยากนะครับถ้าใครแบบ แบบรักษาหน้าตาอะไรเงี้ยดูง่ายมากก็ เรื่องของการคุยเรื่องของการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบ คือมีเรื่องคำพูดคำจาที่รักวางตัวอย่างเงี้ยเออจะเป็นคนที่ค่อนข้างวางตัวเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ หลายๆมุมเนี่ย หรือว่าเป็นคนที่อะไรต่างๆนานานะครับก็อันเนี้ยน่าสนใจลองไปใช้ดูนะครับพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ